สวัสดีค่ะ เรามารีวิวห้องพักกันนะคะ นี่เข้ามาก็จะมีโต๊ะเก้าอี้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้า มีไม้แขวนแบบเลื่อน โอ้โห ตู้เสื้อผ้าโอเค แล้วก็มีตู้เย็น มีน้ำสองขวด แล้วก็มีตู้เย็น ตู้เย็นใหญ่ แล้วก็มีทีวี มีผ้าเช็ดตัว แล้วก็มีชั้นวางของข้างบน มีไดร์เป่าผม โอ้โห สุดยอด มีสนามรบอย่างดี ทดสอบความเด้ง มาดูห้องน้ำค่ะ โอ้โห ห้องน้ำ เลิศเลอเปอเสอ ต้องทำน้ำอุ่น มียาสระผม มีครีมอาบน้ำ เลิศ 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 เลิศอยู่นะ ห้องน้ำก็มีที่กั้นกระจก กระจกอาบน้ำ โอเค ได้อยู่ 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 เลิศเลย ราคาเท่าไหร่นะ
750
ราคาห้องละ 750 แล้วก็มีระเบียง มีระเบียงเปิดออกไปข้างนอก ชึบ มีที่ซักผ้า ระเบียงกว้างขวางดี ระเบียงกว้างขวาง อยู่ใกล้วัด ปลอดภัย ไร้กังวล โอเคนะคะ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ห้องสะอาดสะอ้านดี สวัสดีค่ะ โอเค มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ